ขันยางไหมถ่ายคลิปถ่ายคลิปไปได้
หนู มันกดรีโมทได้ไหมหนู
ถ่ายคลิปไปได้ถ่ายคลิปไปได้
หนู
กดเลยนาวีกด
กดแอะ
กดอีกกดอีก
กดดู ได้แล้วพี่
อุ๊ย กดได้เหรอ?
ดีใจยิ่งกว่าถูกลอตเตอรี่อะคุณ
เออ
กดเลยหนูกดกดเลยลูกแล้วลูกก็เงยหน้าขึ้นมาปากยังคาขวดนมอยู่เลยนะ
ครับ
แล้วน้องก็กดกึกลงไปโอ้โหแม่กรี๊ดเลยอะ
ประตูปลดล็อกเปิดได้
อู้ยเปิดแล้วแม่รีบดึงประตูเปิดเลย
โชคดีมากครับ
กู้ภัยสยามรวมใจปู่อินเองก็โล่งใจยิ้มกว้างกันไปแถบๆเหมือนกันเห็นไหมคะคือคุณแม่อายุ ยี่สิบห้า ปีประสานขอความช่วยเหลือกู้ภัยมาค่ะบอกว่าช่วยด้วยลูกติดอยู่ในรถตรงทางเข้าตลาดโนนสุวรรณในอำเภอโนนสุวรรณจังหวัดบุรีรัมย์คือแม่บอกว่ามากับลูกชายวัยหนึ่งขวบสิบเดือนจอดรถลงไปซื้อของแป๊บเดียวจริงๆอ่ะสามนาทีเองก็เลยไม่ได้เอารีโมทติดตัวไปด้วยกะว่าเออให้ลูกรอในรถเย็นๆไง
ครับ อืม
พอซื้อของกลับมาที่รถปุ๊บอ้าวรถล็อกแล้วลูกชายก็นั่งเล่นรีโมทอยู่ในรถอะค่ะเธอก็พยายามเรียกลูกก่อนแล้วนะพยายามช่วยเหลือตัวเองด้วยการบอกลูกกดเปิดกดเปิด
ครับ
สิบห้านาทีผ่านไปลูกไม่สนใจแม่เลยเธอบอกไม่ได้การและถ้านานกว่านี้กลัวลูกจะเป็นอันตรายโทรแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยกู้ภัยมาถึงก็ใช้อุปกรณ์พยายามจะเปิดประตูรถก็เปิดไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมคะ
เพราะอะไรครับ?
มันเป็นรถรุ่นใหม่
อ๋อ
มันไม่ได้เปิดง่ายเหมือนรุ่นก่อนที่ว่าพอแบบแซะเข้าไปนิดนึงอ่ะเปิดล็อกได้
ระบบล็อกมันจะแน่นหนา
มันเริ่มเป็นไฟฟงไฟฟ้ามากขึ้นนะคะพยายามจนยี่สิบนาทีกว่าแล้วน้องเนี่ยเริ่มเหงื่อออกแล้วอะค่ะก็เลยบอกเอาอย่างนี้คุณแม่ตัดสินใจเลยนะ
ครับ
กู้ภัยถ้าเปิดไม่ได้ทุบกระจกเลยเพราะเป็นห่วงลูกมาก
อา
และทีนี้พอดีได้ยินเสียงกู้ภัยที่บอกว่าพยายามแสดงท่าทางกดลงไปเลยกดลงไปเลยน้องก็กดเปิดได้พอดีเลยอะค่ะ
ก็พอดีว่าเอาน้องอะค่ะอยู่ในรถแล้วทีนี้ก็เอากุญแจค่ะสอดไว้ข้างในรถแล้วน้องก็คือเล่นนะคะเล่นไปเล่นมาแล้วก็กดล็อก ก็คือเขาล็อกรถของเขาไปเองเลยอะค่ะก่อนที่กู้ภัยจะมาค่ะก็ประมาณ สิบห้านาทีอะ
อ่ะก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะอย่างที่บอกแป๊บเดียวไม่มีอยู่จริงเพราะว่าถ้าเด็กๆเนี่ยอยู่ข้างในเนี่ยเขาแบบอยากรู้อยากเห็นน่ะ
ใช่ครับ ใช่ อันตรายนะครับ อ้าว